จ้า ผลงาน ผลงานพ่อใหญ่เฒ่าเงาะพี่น้อง ลงจากภูมื้อเช้าก็ไปหาปลาต่อ ก็ได้พอมาได้กิน เบิ่งปลาค่อตัวนี้พี่น้องเอ้ย มันสิได้จักโลแล้ว บ่แม่นโตแล้วเป็นโลพุ้นเลยเนี่ย อันพ่อใหญ่เฒ่าเงาะ บ่แม่นโตแล้วเป็นโลพุ้นเลยเนี่ยจ้า ปาด สะออนเนาะพี่น้องเนาะ ผักหวานมื้อเช้าเราก็ได้เด้พี่น้อง ปัว เราขึ้นภูเก็บผักหวานก่อนเด้มื้อเช้าเนี่ย ขึ้นภูเก็บผักหวาน มาฮอดบ้าน บ่ทันได้กินฮอดข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าน่ะ แล่นนำก้นเพิ่นไปหาปลาต่อ ยอดผักหวานก็งามๆ เด้พี่น้องปัว ยอดงามอยู่จ้า งามหลาย มีแต่งามๆ เนาะ โอ้ ออนซอนเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เฒ่าเงาะลาวหาปลาเก่งๆ ลาวหากินเก่งๆ เลยพี่น้อง พ่อใหญ่เฒ่าเงาะ มาเบิ่งพี่น้อง ได้จักโลปลาค่อตัวเนี่ย ป๊าด ได้กิโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
ป๊าด แม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่ ปื๊ด กิโลหนึ่งอีหลีพี่น้อง 1 กิโล 2 ขีด 1 กิโล 2 ขีดค่ะ นี่จ้า 1 กิโล 2 ขีดเด้อ มันๆ มันๆ พ่อใหญ่เฒ่าเงาะ คือหมานแท้จ้า
มานี่ครับ
ไปเบิ่งพี่น้อง พวก ป๊าด ใหญ่กว่าแขนพ่อใหญ่อีกพี่น้อง ให้กล้องดู พุ้นล่ะ ปื๊ด อันกล้องก็ยังบ่สุดอยู่พี่น้อง ปาด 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 สะออน เบิ่งหน้าเบิ่งตา อันพ่อใหญ่เฒ่าเงาะผู้หมานเด้อจ้า <laughs> นี่แหละจ้า หาพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อเนี่ยเนาะ จ้า เบิ่งผักหวานก็ยอดงามงาม ยายนุ้ยหัวล้านก็สิแกงล่ะพี่น้อง เนาะจ้า แกง พ่อใหญ่หามายามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าแล้วเราก็ไปหาปลาต่อพี่น้อง โอ้ย ยายนุ้ยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ลาวหมั่นหาพี่น้อง ยายนุ้ยก็บ่ได้อันไปนำลาวหาปลามื้อเนี่ย ยายนุ้ยออกไปนาหาน้องเตย เดี๋ยวจะมื้อหนึ่ง เดี๋ยวจักมื้อค่อย ยายนุ้ยหัวล้านสิไปถ่ายมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้า นี่ก็ผักหวานพ่อใหญ่มื้อเช้าพี่น้อง ได้ 2 ขีดกับ 3 ขีด แต่ว่าหลายเด้พี่น้องเนาะ ผักหวานมันเบาเนาะ 2 ขีดกับ 3 ขีดอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า